ออมเล็ตวันนี้ลูกเป็นอะไรคะ
ลูกไม่อยากได้ของเล่นแล้วลูกโตแล้ว
โตแล้วเหรอลูก แล้วลูกอยากได้อะไรคะ
อยากได้เลยค่ะ imoo Z หก
งั้นลูกก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะ มาม่าเลยค่ะ imoo ลูกอยากได้ค่ะ
ลูกต้องตั้งใจเรียนนะ กันน้ำได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ย สีม่วงก็สวยนะออมเล็ตดูสิ ออมเล็ตอยากได้สีอะไร เหรอ อยากได้สีม่วงเหรอ
อยากได้มากเลยนะ มาม่าลูกอยากได้
ลูกต้องตั้งใจเรียนนะ แล้วก็ต้องสอบให้ได้ด้วย
ลูกจะตั้งใจเรียนค่ะ
ออมเล็ตไปเข้าห้องน้ำก่อนป๊าก่อนปะ ออมเล็ตคะทำอะไรคะ
ดูเลยกับ imoo อยู่ค่ะ
ดึกแล้วนะคะ นอนได้แล้วนะ มาป๊าป๊าขอ
ลูกขอเอาไว้ใต้หมอนได้ไหมคะ
อย่างนั้นก็ได้ แต่อย่าเล่นนะ ถ้านอนแล้วปิดไฟก็คือนอนเลยนะคะ
ค่ะ
นอนนะคะลูก ฝันดีนะคะ ออมเล็ต good night ค่ะ เดี๋ยวป๊าปิดไฟให้นะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะคะ good night ค่ะ good night นะคะพี่ออมเล็ต
เฮ้ยเลยค่ะ imoo ดีใจจังเลย ในที่สุดเราก็ได้แล้วเย้
พี่ออมเล็ต พี่ออมเล็ตตื่นได้แล้วลูก ไปโรงเรียนนะลูก
ค่ะ เลกาไอโม่ลูกอยู่ไหนเนี่ย
นาฬิกา imoo อะไร นี่ลูกไปเอานาฬิกา imoo มาจากนี่อยากได้จนฝันแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย เสียดายจัง
ไปไปโรงเรียนดีกว่าไป
สวัสดีค่ะ
นาฬิกา imoo คือหนึ่งในความฝันของเด็กๆหลายๆคน จึงทำให้น้องออมเล็ตตั้งใจเรียนมากขึ้นทันที